สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอธิบายการต่อ สายไฟระหว่างรางพร้อมไฟ แอล อี ดี ของ Future Lighting แบบนี้นะครับ มี แอล อี ดี ในรางพร้อมเลยนะครับ แล้วเราจะต่ออย่างไร กับ หม้อแปลงรังผึ้งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสั้นๆ อันดับแรกเรามีรางนะครับที่เราตัดระยะแล้วใส่ end cap สองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่สองสิ่งที่เรามีครับคือสาย เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หรือ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง อันนี้เป็น เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ยาวเมตรห้าสิบนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นแจ็คตัวผู้ที่เป็นเขี้ยวเหล็กแบบนี้ครับ เราจะเอามาเสียบกับราง อีกฝั่งหนึ่งถ้าคุณซื้อหม้อแปลงของ Future Lighting คุณสามารถเสียบได้เลยนะครับ แต่จากโจทย์ ลูกค้าเอาไปต่อกับหม้อแปลงรังผึ้งจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนต้องเอาฝั่งนี้มาต่อกับหม้อแปลงรังผึ้งนะครับ แต่ก่อนนั้นครับเราจะต้องมาสังเกตสายไฟก่อนว่าสายไฟของ Future Lighting เนี่ยจะมีสองเส้นนะครับ เส้นที่เป็นสีขาวเราเรียกว่าขั้วลบ อีกเส้นหนึ่งที่เป็นสีดำเราเรียกขั้วบวกนะครับ และเช่นเดียวกันรางไฟครับ ที่มาพร้อมกับ แอล อี ดี Strip Light ที่เป็นแบบ COB ที่เป็นร่อง ด้าน นี้นะครับ เป็นขั้วลบ นั่นหมายถึงว่าเวลาเราเสียบสายครับ เราต้องเสียบสายขั้วลบให้อยู่ฝั่งเดียวกับขั้วลบ นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ฝั่งไหนเสียบให้ตรงขั้วนะครับ และไฟก็จะติดนะครับ ดูนะครับ ถ้าเรา เสียบนะครับ จะเห็นว่า ขั้วลบก็ต้องอยู่ขั้วลบเห็นไหมครับ สีขาวคือขั้วลบก็ต้องอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียวกัน สายมันสลับ เสียบให้ถูกขั้วเสร็จแล้วนะครับ การที่คุณจะมาต่อกับหม้อแปลงรังผึ้งมีอยู่สองวิธีก็คือหนึ่งคุณตัดสายไฟครับ แล้วคุณก็ปลอกสาย สายสีขาวเป็นขั้วลบ คุณก็เอามาต่อกับ V ลบ นะครับ สีขาวต่อกับ V ลบ สีดำต่อกับ V บวก นะครับ ช้าๆนะครับ สีขาวต่อกับ V ลบ สีดำต่อกับ V บวก แต่ถ้าคุณไม่อยากตัด นะครับ ให้ทำงานง่ายๆ คุณซื้อตัวนี้ครับ เราเรียกว่า Six Way มีประโยชน์สองหน้าที่ก็คือ เพิ่มช่องให้กับหม้อแปลงของ Future Lighting หรือสามารถนำไปตัดครับ แล้วก็เหมือนกันครับ สายสีขาวเป็นขั้วลบ คุณเอามาต่อตรงนี้ แต่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปตัดสายนี้ละ คุณก็เอาสายนี้เนี่ยมาเสียบกับตัวนี้แทนนะครับ และในกรณีถ้าคุณมีเซ็นเซอร์ คุณก็ไม่ต้องตัดสายเซ็นเซอร์ครับ ถ้าคุณใช้กับหม้อแปลงรังผึ้ง คุณก็จะสามารถเอาสายเซ็นเซอร์มาเสียบกับตัวนี้ได้เลยนะครับ และนี่คือการ ทำงานระบบ Plug and Play ของ Future Lighting กับหม้อแปลงรังผึ้ง สวัสดีครับ